สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยที่การแข่งขันวิศวกรวิญญาณเมืองแห่งแสงเวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้วเมื่อมองดูเม็ดทรายที่เหลืออยู่ในนาฬิกาทรายเหลือเพียงไม่กี่เม็ดเย่อีหลินก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อยมือของฮั่วหวีเฮายังคงทำงานอยู่และดูเหมือนว่าการสร้างแกนพลังวงแหวนเวทสามอันในหนึ่งเดียวของเขากำลังจะเสร็จสมบูรณ์เขาสามารถทำได้ตรงเวลาหรือไม่ในขณะนี้ฮั่วหวีเฮาเป็นศูนย์กลางความสนใจของทุกๆคนและผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังเป็นห่วงเขาผู้ที่กังวลมากที่สุดเกี่ยวกับผลลัพธ์ของการแข่งขันครั้งนี้คือผู้ที่เดิมพันและวางเงินในรอบนี้แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้เดิมพันกับฮั่วหวีเฮาพวกเขาแอบเยาะเย้ยเขาพวกเขาไม่รู้ว่าฮั่วหวีเฮากำลังสร้างอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์แต่ว่าสิ่งนี้ก็คล้ายกับมนุษย์มากและมันก็ดูทรงพลังมากเย่อี้หลินถอนอาวุธวิญญาณเก็บเสียงที่อยู่ข้างๆเขาในขณะที่เขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่านาฬิกาทรายกำลังจะสิ้นสุดลงเขาจะนับถอยหลังจากทรายสิบเมตรสุดท้ายก่อนที่รอบนี้จะจบลงสิ่งเดียวที่เขาทำได้ในตอนนี้คือซื้อเวลาให้ฮั่วหวีเฮามากที่สุดเท่าที่จะทำได้เสียงของเย่อี้หลินทำให้มือของฮั่วหวีเฮาหยุดไปชั่วขณะแต่เขากลับมาทำงานต่ออย่างรวดเร็วมีดแกะสลักของเขาแล่ผ่านและสร้างส่วนโค้งที่ไร้ที่ติสามอันมีดความหวังแห่งการกำเนิดวิญญาณของฮั่วหวีเฮาสั่นไหวอย่างต่อเนื่องขณะที่แกนพลังวงแหวนเวทตรงหน้าเขาสายแสงอย่างอ่อนโยนเสร็จแล้วดวงตาของเย่อี้หลินรวมทั้งผู้ตัดสินคนอื่นและผู้เข้าแข่งขันอีกแปดคนก็เบิกตากว้างขึ้นทันทีแกนพลังวงแหวนเวทหลากวงสุดท้ายในที่สุดก็เสร็จสมบูรณ์ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนี้และในเวลานี้เม็ดทรายเม็ดสุดท้ายก็ได้ตกลงมาจากนาฬิกาทรายการนับถอยหลังได้เริ่มขึ้นแล้วสิบเย่อี้หลินตะโกนและเขาก็จงใจนับถอยหลังให้ช้าลงฮั่วหวีเฮาถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากที่เขาเสร็จสิ้นแกนพลังวงแหวนเวทวงสุดท้ายของเขาเขาเกือบลืมไปว่าขาของเขาไม่ทำงานเขาพยายามยืนขึ้นโดยไม่รู้ตัวแน่นอนว่าขาของเขาไม่มีแรงร่างกายของเขาก็แกว่งไปมาและเขาก็เกือบจะล้มลงกับพื้นเมื่อเห็นฉากนี้เย่อี้หลินรู้สึกว่าหัวใจของเขาจมลงใช่เขาได้สร้างแกนพลังวงแหวนเวทมากมายอย่างต่อเนื่องและนอกเหนือจากสิ่งที่เขาทำก่อนหน้านี้พลังงานของเขาต้องถูกผลาญออกไปจำนวนมากและเขาต้องเหนื่อยเย่อี้หลินไม่รู้ว่าฮั่วหวีเฮาทำตัวไม่ถูกอยู่เพราะว่าเขามีสมาธิสูงมากฮั่วหวีเฮายึดตัวไว้เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้ล้มจากนั้นเขาก็รีบหยิบแกนพลังวงแหวนเวทสองอันขึ้นมาแล้วหันไปหาอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์เก้าแปดเจ็ดหกห้าฮั่วหวีเฮาดำเนินการอย่างรวดเร็วเขาใช้ความเป็นจริงเพื่อพิสูจน์ให้เย่อี้หลินเห็นว่าการออกแบบอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ตัวนี้เหมาะสมและมีเหตุผลในเวลาที่เย่อี้หลินนับถอยหลังฮั่วหวีเฮาก็ได้ติดตั้งแกนพลังวงแหวนเวทเก้าอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนว่าอีกเก้าอันที่เหลือกำลังจะถูกติดตั้งอย่างรวดเร็วเช่นกันสี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาหยุดสิ่งที่พวกเจ้าทุกคนทำเย่อี้หลินพยายามอย่างเต็มที่แล้วจริงๆแม้กระทั่งตอนที่เขานั้นตะโกนประโยคสุดท้ายนี้ก็ยืดยาวกว่าปกติเล็กน้อยเพื่อที่เขานั้นจะได้ถ่วงเวลาให้ฮั่วหวีเฮา เยี่ยมในที่สุดฮั่วหวีเฮาก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังในเวลาเดียวกันกับที่เย่อี้หลินตะโกนว่าหมดเวลาฮั่วหวีเฮาก็ได้เสร็จสิ้นการติดตั้งแกนพลังวงแหวนเวทวงสุดท้ายตรงหน้าอกอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ขณะที่ฮั่วหวีเฮาหยุดเขาก็วางมือลงบนโต๊ะทำงานของเขาและเห็นได้ชัดว่าเขาหอบเล็กน้อยฮั่วหวีเฮารู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะมีพลังจิตที่แข็งแกร่งเขาใช้พลังมากเกินไปเมื่อเทียบกับคนอื่นๆในช่วงหกชั่วโมงที่ผ่านมาเขาได้แยกร่างวิญญาณของเขาและได้เดินทางไปยังโกดังใต้ดินนั้นความพยายามนั้นได้สิ้นเปลืองพลังงานของเขาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ร่างวิญญาณของเขากลับมาเขาได้มุ่งมั่นในการเข้าสู่สภาวะแห่งความเป็นหนึ่งเดียวของกายและใจเพื่อสร้างอาวุธวิญญาณการอยู่ในสภาวะที่ร่างกายและจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นมันดีจริงๆมันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการสร้างอาวุธวิญญาณและยังเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาการฝึกฝนของเขาอีกด้วยแต่ว่าในทางตรงกันข้ามมันทำให้พลังงานของเขาหมดลงอย่างมากตั้งแต่เริ่มสร้างอาวุธวิญญาณจนถึงตอนนี้ในเวลาสามชั่วโมงฮั่วหวีเฮาได้ใช้พลังจิตจำนวนมหาศาลแม้ว่าพลังจิตของเขาจะอยู่ในอาณาจักรมีรูปไร้ร่างมันก็ยากที่จะแบกรับได้อย่างไรก็ตามการทำงานหนักนั้นมักจะให้ผลตอบแทนเสมอเขาเกือบจะก้าวข้ามไปอีกระดับหนึ่งเขาสัมผัสได้ถึงการพัฒนาหลังจากเรื่องนี้จบลงพลังจิตของเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้เขายังรู้สึกว่าพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาที่ตึงเครียดนี้ราวกับว่าเขาได้เอาชนะอุปสรรคและมันควรได้รับการเพิ่มขึ้นเป็นระดับต่อไปในสถานะปัจจุบันของเขาการเพิ่มพลังวิญญาณของเขาเป็นเรื่องที่ยากมากเนื่องจากหลอดเลือดในขาของเขาถูกปิดกั้นและพลังวิญญาณของเขาไม่สามารถไหลเวียนได้อย่างเต็มที่ปัจจุบันเขาพึ่งพาการดูดซับพลังงานฟ้าดินของมัตกาน้ำแข็งเพื่อเพิ่มพลังวิญญาณของเขาภายใต้สถานการณ์เช่นนี้การที่เขานั้นก้าวไปสู่ระดับถัดไปได้นั่นคือการฝึกฝนของเขาเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับถือเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจสำหรับเขาอย่างแน่นอนการเพิ่มขึ้นของระดับการฝึกฝนของเขายังเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการดูดซับพลังงานฟ้าดินของมัตกาน้ำแข็งอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่สามารถชดเชยความอ่อนแอที่เขารู้สึกได้ในขณะนี้แต่ว่าฮั่วหวีเฮาปรับตัวได้เร็วมากเขาสูดหายใจเข้าลึกๆและหมุนเวียนพลังวิญญาณในร่างกายของเขาห้วงพลังจิตของเขาก็เริ่มผันผวนเช่นกันคลื่นพลังจิตวิญญาณทำให้จิตใจของเขาปลอดโปร่งในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จเย่อีหลินถอนหายใจด้วยความโล่งอกแม้ว่าเขาจะสามารถบอกได้ว่าอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ของฮั่วหวีเฮาไม่ได้ติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมอย่างน้อยฮั่วหวีเฮาก็สามารถสร้างอาวุธวิญญาณของเขาให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดได้ดังนั้นมันจะไม่มีปัญหาสำหรับเขาที่จะเข้าสู่รอบต่อไปของการแข่งขันในรอบต่อไปคือการทดสอบทักษะด้วยความสามารถที่ฮั่วหวีเฮาแสดงให้เห็นก่อนหน้านี้มันจะไม่ยากสำหรับเขาที่จะผ่านการทดสอบนี้ส่วนวิธีการใช้ในรอบก่อนรองชนะเลิศนั้นขึ้นอยู่กับตัวเขาเองเนื่องจากเขากล้าที่จะสร้างอาวุธวิญญาณเช่นนี้เขาก็จะต้องมีแผนรองรับเย่อีหลินกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่าเอาล่ะทุกคนอาวุธวิญญาณทั้งหมดถูกสร้างเสร็จสิ้นแล้วและเวลาในการสร้างก็สิ้นสุดลงแล้วจากนี้ไปพวกเจ้าสามารถใช้อาวุธวิญญาณที่พวกเจ้าได้สร้างขึ้นในตอนนี้เท่านั้นพวกเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้อาวุธวิญญาณอื่นๆเพื่อช่วยเหลือได้หลังจากที่ได้เห็นฮั่วหวีเฮาเสร็จสิ้นการสร้างอาวุธวิญญาณของเขาในนาทีสุดท้ายมีคนจำนวนมากที่ต้องตกตะลึงส่วนว่าทางด้านฮั่วหวีเฮาในตอนนี้เขากำลังพยายามและจดจ่ออย่างเต็มที่เพื่อฟื้นฟูพลังจิตของเขาเย่อีหลินมองไปรอบๆทุกคนและพูดว่าต่อไปเราจะตรวจสอบอาวุธวิญญาณเพื่อยืนยันว่าอาวุธวิญญาณของเจ้าเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปหรือไม่ผู้ที่มีอาวุธวิญญาณไม่สมบูรณ์จะถูกกำจัดออกทันทีหลังจากที่เขาพูดแบบนี้ผู้อาวุโสทุกท่านก็เห็นได้ชัดว่าเขาลำเอียงเกินไป ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆได้พักอย่างน้อยเป็นเวลาสิบห้านาทีและฟื้นฟูพลังของพวกเขามีเพียงฮั่วหวีเฮาที่สำเร็จเป็นคนสุดท้ายซึ่งดูเหนื่อยล้าไม่มีส่วนดังกล่าวในกฎดั้งเดิมของการแข่งขันท้ายที่สุดหากมีปัญหากับอาวุธวิญญาณมันก็จะแสดงให้เห็นเมื่อใช้ในภายหลังเห็นได้ชัดว่าเย่อี้หลินทำเช่นนี้เพื่อถ่วงเวลาและให้เวลาฮั่วหวีเฮาพักผ่อนมากขึ้นจากนั้นเย่อี้หลินก็นำผู้ตัดสินที่เหลือเพื่อตรวจสอบอาวุธวิญญาณที่ผู้แข่งขันแต่ละคนสร้างขึ้นการตรวจสอบนั้นละเอียดถี่ถ้วนมากจนวิศวกรวิญญาณทุกคนที่สร้างอาวุธวิญญาณจะต้องเติมพลังวิญญาณเข้าไปเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถใช้อาวุธวิญญาณนี้ได้เย่อี้หลินและคนอื่นๆมาถึงฮั่วหวีเฮาเป็นคนสุดท้ายและเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่าทองอูอาวุธวิญญาณของเจ้าเสร็จสมบูรณ์หรือไม่ฮั่วหวีเฮาเป็นคนฉลาดมากตั้งแต่วินาทีที่เย่อี้หลินจงใจนับถอยหลังอย่างช้าๆเขาก็รู้สึกได้แล้วว่าผู้ตัดสินหลักคนนี้กำลังช่วยเขาอยู่ในตอนแรกเขาคิดว่าผู้ตัดสินได้รับสินบนจากพันธมิตรซีซุยอย่างไรก็ตามเขาตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อเย่อี้หลินมีการเพิ่มการตรวจสอบนี้อย่างกระทันหันถ้าหากพันธมิตรซีซุยติดสินบนเขาเขาคงไม่กระทำการอย่างจงแจ้งเช่นนี้ยิ่งไปกว่านั้นแววตาของเขาเมื่อเขามองมาที่ฮั่วหวีเฮานั้นเหมือนกันทุกประการกับแววตาของเหยียนเซาเจ๋อที่มองดูฮั่วหวีเฮาเมื่อตอนที่เขารู้ว่าฮั่วหวีเฮามีวิญญาณยุทธคู่เขาสังเกตเห็นศักยภาพของข้าหรือไม่อย่างไรก็ตามเมื่อฮั่วหวีเฮาสังเกตเห็นว่าผู้ตัดสินมองไปที่อาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ข้างๆเขาอย่างไรฮั่วหวีเฮากล่าวอย่างเคารพว่าใช่แล้วหัวหน้าผู้ตัดสินข้าทำเสร็จแล้วอาวุธวิญญาณของข้าทำงานได้อย่างสมบูรณ์มันสามารถใช้งานได้แม้ว่าเขาจะไม่คิดว่าเขาจะสามารถร่วมมือกับเย่อี้หลินได้แต่เขาก็ยังคงต้องเคารพเนื่องจากเย่อี้หลินดีกับเขาในสายตาของเย่อี้หลินในตอนนี้ว่าหวีเฮาเป็นคนดีในทุกๆด้านเมื่อเห็นท่าทีที่อ่อนน้อมและเคารพนับถือของเขาเย่อี้หลินก็รู้สึกพอใจมากยิ่งขึ้นเขาพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าและกล่าวว่าดีดีมากถ้าข้าจำไม่ผิดเจ้าติดตั้งกลไกบางอย่างลงในอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ของเจ้าใช่ไหมยิ่งไปกว่านั้นมันยังถูกใช้เป็นส่วนประกอบหลักด้วยเจ้าคิดว่าชิ้นส่วนกลไกเหล่านี้สามารถแทนที่แกนพลังวงแหวนเวทได้หรือไม่อาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ของเจ้าสามารถต่อสู้โดยตรงได้หรือไม่โดยปกติแล้วนี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะถามคำถามเพราะการใช้งานจริงกำลังจะเริ่มแล้วแต่ว่าเย่อี้หลินไม่สามารถห้ามตัวเองได้ว่าหวีเฮากล่าวว่าเขาคิดว่ากลไกเหล่านี้สามารถแทนที่แกนพลังวงแหวนเวทได้ในระดับหนึ่งท้ายที่สุดแล้วแกนพลังวงแหวนเวทหลักนั้นซับซ้อนกว่าในการสร้างและข้อกำหนดโลหะหายากที่ใช้ก็สูงกว่าเช่นกันนอกจากนี้แกนพลังวงแหวนเวทอาจไม่เสถียรเท่ากับกลไกด้วยเหตุนี้ข้าจึงแทนที่แกนพลังวงแหวนเวทด้วยกลไกไม่เพียงแต่มันจะสร้างได้ง่ายเท่านั้นแต่ว่ายังมีความน่าเชื่อถือมากกว่าอีกด้วยแน่นอนว่าชิ้นส่วนกลไกจะต้องได้รับการติดตั้งอย่างแม่นยำมากสิ่งนี้สามารถทำได้ด้วยการทดสอบอย่างต่อเนื่องเย่อี้หลินพูดขึ้นว่าโอ้นั่นก็สมเหตุสมผลแล้วงั้นลองใช้อาวุธวิญญาณร่างมนุษย์นี้ให้เราดูหน่อยสิครับฮั่วหวีเฮาพยักหน้าตกลงฮั่วหวีเฮายกมือขึ้นและกดอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์สองสามครั้งทันใดนั้นอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ก็แยกออกจากกันทั้งสองข้างสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับขาของมันเปลือกนอกทั้งหมดได้เปิดออกเผยให้เห็นส่วนในของอาวุธวิญญาณเย่อี้หลินค้นพบว่าอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์นี้ประกอบขึ้นอย่างแม่นยำในขณะที่เขาสังเกตอย่างใกล้ชิดโครงสร้างโดยรวมของอาวุธวิญญาณก็สมเหตุสมผลมากมันจะไม่รู้สึกปวดเมื่อยสำหรับคนที่สวมใส่มันพื้นที่ว่างก็ใหญ่กว่าที่เขาคาดไว้เช่นกันฮั่วหวีเฮากล่าวว่า เนื่องจากอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ของข้าถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วข้าจึงไม่ได้เพิ่มอุปกรณ์การกระแทกเช่นหนังมิฉะนั้นมันจะสะดวกยิ่งขึ้นขณะที่เขาพูดเขาเอนตัวลงบนโต๊ะตรงหน้าและตีด้วยมือของเขาขณะที่เขาขยับเอวและแกว่งขาของเขาไปที่พื้นที่ขาของอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์หลังจากนั้นเขาได้ย้ายส่วนที่เหลือของร่างกายของเขาไปสู่อาวุธวิญญาณร่างมนุษย์เขาถูกยึดไว้ในอาวุธวิญญาณด้วยจุดรองรับที่เขากำหนดไว้แล้วแม้ว่าขาของเขาจะเดินไม่ได้แต่ว่าร่างกายทั้งหมดของเขาก็ยังคงได้รับการรองรับภายใต้เปลือกโลหะโดยอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์จากนั้นเปลือกโลหะอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ก็ควบคุมทั้งตัวของเขาโดยสมบูรณ์อาวุธวิญญาณร่างมนุษย์นี้เป็นสีเงินสดใสเนื่องจากโลหะที่เขาใช้ในการสร้างเปลือกนอกนี้มันคือเงินเป็นหลักขณะที่ฮั่วหวีเฮาค่อยๆปลดปล่อยพลังวิญญาณบางส่วนดวงตาของอาวุธวิญญาณนี้ก็สว่างขึ้นพวกมันถูกสร้างขึ้นโดยใช้โลหะบางๆสองชั้นที่ดูเหมือนคริสตัลแสงสีทองสลัวส่องออกมาจากดวงตาแต่ละข้างโลหะที่ใช้เรียกว่าเหล็กคริสตัลซึ่งมีความแข็งมากลักษณะเด่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือมันโปร่งใสราวกับคริสตัลมันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการสร้างดวงตาอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์เนตรวิญญาณของฮั่วหวีเฮาเปล่งประกายและเขาปลดปล่อยพลังจิตของเขาในเวลาเดียวกันหน้าผากของเขาก็สัมผัสกับแกนพลังวงแหวนเวทที่อยู่ตรงหน้าเขาผ่านแกนพลังวงแหวนเวทนี้เขาได้ถ่ายทอดพลังจิตของเขาไปยังแกนพลังวงแหวนเวทอีกสิบเจ็ดอันทั่วร่างกายของเขาการถ่ายทอดพลังวิญญาณเสริมสมบูรณ์ผ่านแกนพลังวงแหวนเวทในช่วงท้องส่วนล่างแกนพลังวงแหวนเวทนี้ยังเป็นแกนพลังวงแหวนเวทที่ใหญ่ที่สุดที่เขาสร้างขึ้นสันของแสงสีขาวอ่อนโยนถูกปลดปล่อยออกมาจากอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ในขณะที่ว่าหวีเฮาควบคุมมันด้วยความคิดของเขาอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ของเขาก็ก้าวไปข้างหน้าในเวลาเดียวกันมันยกแขนขึ้นและดูเหมือนจะเกร็งกล้ามเนื้อมีเสียงดังกล่าวมันประสบความสำเร็จจริงๆดวงตาของเย่อีหลินเต็มไปด้วยความตกใจและความประหลาดใจแม้ว่าเขาจะเป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้าแต่เขาก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฮั่วหวีเฮาจะสร้างอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ได้อาวุธวิญญาณร่างมนุษย์นั้นมักจะเป็นความท้าทายที่ยากจะเอาชนะสำหรับวิศวกรวิญญาณเสมอมาปัญหาที่ใหญ่ที่สุดสำหรับพวกเขาคือพวกเขาควบคุมได้ยากมากหอมิงเตอร์เคยแนะนำว่าการควบคุมอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ขนาดใหญ่จะต้องควบคุมผ่านพลังจิตปัญหาของพลังวิญญาณสามารถแก้ไขได้โดยใช้ขวดนมวิญญาณและต่อมาพวกเขายังเริ่มติดตั้งขวดนมปิดผนึกแต่ว่าอย่างไรก็ตามจำเป็นต้องใช้พลังจิตอันยิ่งใหญ่เพื่อนำทางและควบคุมอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ยิ่งไปกว่านั้นมันยังค่อนข้างยากที่จะควบคุมอาวุธวิญญาณดังกล่าวแกนพลังวงแหวนเวทที่สัมผัสกับหน้าผากของฮั่วหวีเฮาไม่ได้มาจากการวิจัยของเขาเองแต่มันมาจากเทคโนโลยีล่าสุดที่คิดค้นโดยหอมิงเต๋อหรือที่เรียกว่าการนำทางแห่งจิตวิญญาณมันถูกคิดค้นร่วมกันโดยวิศวกรวิญญาณสามคนซึ่งเซียนจีเหวินเป็นหนึ่งในนั้นหลังจากดูแผนการของฮั่วหวีเฮาสำหรับอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์แล้วเซียนจีเหวินก็ได้แนะนำให้ติดตั้งสิ่งนี้ก่อนการใช้พลังจิตเพื่อควบคุมอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์จะได้ผลดีที่สุดเหตุผลที่เย่อีหลินประหลาดใจมากก็เพราะเขาเห็นว่าฮั่วหวีเฮากำลังควบคุมอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ด้วยพลังจิตของเขาเนื่องจากขาของเขาไม่สามารถขยับได้นั่นหมายความว่าเขาสามารถใช้พลังจิตของเขาโดยตรงเพื่อควบคุมอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์มันจึงสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ยิ่งไปกว่านั้นฮั่วหวีเฮายังใช้แกนพลังวงแหวนเวทเพียงสิบแปดอันเท่านั้นซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมากฮั่วหวีเฮาควบคุมอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ของเขาและถอยกลับไปอีกหนึ่งก้าวพร้อมกับถอนหายใจในใจอย่างลับๆเขารู้สึกดีแค่ไหนที่สามารถเดินได้ในที่สุดเขาก็สามารถยืนได้อีกครั้งอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ที่เขาสร้างขึ้นก่อนหน้านี้เขาได้ทิ้งไว้ให้กับเซียนจีเหวินเพื่อค้นคว้าและพัฒนาต่อไป ครั้งนี้เขาไม่ได้พามันมาด้วยแม้ว่าเขาจะมีมันเขาก็ไม่สามารถใช้มันในการแข่งขันประลองวิญญาณเยาวชนชั้นยอดได้เพราะมันจะทำให้เขาถูกเปิดเผยถ้าทุกอย่างไม่ได้ไปด้วยดีเขาอาจถูกลักพาตัวไปโดยฮอมิงเตอร์และถูกขโมยผลการวิจัยทั้งหมดของเขาแต่ทว่าตอนนี้มันแตกต่างออกไปเขาไม่ได้เปิดเผยตัวตนของเขาในฐานะฮั่วบีเฮาแต่ว่าเขาคือถังอูหลังจากการแข่งขันนี้จบลงเขาจะหายตัวไปโดยสิ้นเชิงเขาสร้างอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์เพื่อช่วยตัวเองในเป้าหมายนั้นเขาขจัดปัญหากับการที่ขาไม่สามารถขยับได้และทำให้ประสิทธิภาพในการต่อสู้ของเขาเพิ่มสูงขึ้นและนอกจากนี้มันง่ายกว่ามากสำหรับเขาที่จะเคลื่อนไหวในตอนนี้ฮั่วบีเฮามองไปที่เย่อีหลินที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความหลงไหลผ่านเหล็กคริสตัลและถามด้วยรอยยิ้มว่าหัวหน้าผู้ตัดสินที่เคารพข้าผ่านหรือไม่พรเจ้าพรในเวลานี้เย่อีหลินรู้สึกดีใจมากเอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ